เลยนะคะ โซนอันนี้เป็นโซนด้านนอกข้างหลังนะเป็นไงบ้างคะมาที่นี่ตลาดนี้ได้ไหมขายดีไหมคะ
ขายดีตลอดนะครับ
เป็นไงคะวันนี้มาที่นี่ดีไหมคะ
ดีครับผม
ได้ไหมคะ
ขายได้ครับผม
นี่อันนี้ให้พี่ๆรับประกันละ
ไป 100% เลยครับ
100% ขายดี
ง่ายขายคล่องต้องพระประแดง
โซนด้านนอกก็จะประมาณนี้ค่าโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีคนคอยเดินเก็บให้นะคะนี่
สวัสดีครับท่านเจ้าคุณหมูครับใช่วัดทรงธรรม
เป็นไงบ้างคะ
ก็ได้มาขายพ่อเราไปได้มา40,000
เห็นไหมทุกคนบอกแล้วว่ามาที่นี่ท่วมแน่นอน
ไปเที่ยว
กำไรเพียบท่วมๆนะคะสวัสดีค่ะ
ร้านนี้นะครับขายตรงเจ้าคุณหมูครับบอยครับ
พี่ฟอยนะคะ มาได้เลยค่ะนี่เลย
ตายอาเคนวันนี้ได้ครับได้ค่า
เห็นไหม
ค่ากาแฟเรือลูก
ได้
ขายได้ขายพอได้กินเนาะวันนี้ได้
ได้ครับได้ซื้อได้ขายเลย
นะสายๆก็ยังมีคนนะคะไฟแนะนำว่าให้มาตั้งแต่เช้าเลยนะคะตี 4ตี 5อันนี้เป็นไงคะ
ดีครับดีได้ซื้อได้ขายครับ
ดีครับวันนี้คึกคืนดีครับก็ขายดีครับคนเยอะดีครับ